หานะพี่นะเห็นไหมครับ นี่นะครับ พระนะครับเนาะพระท่านปีไม่ลึกมากนะพี่2529แต่นะครับประสบการณ์นะครับ นี่นะครับเห็นอย่างที่บอกไปเนาะพี่นะครับที่บอกเมื่อกี้นะครับเนาะเห็นไหมครับ ท่านหักพระสมเด็จวัดระฆังไปนะพี่นะครับ ไปอ่านประวัติท่านดีๆนะครับเนาะหลวงพ่อชาญณรงค์นะครับ ท่านนะครับ เป็นทายาทนะครับเศรษฐีพันล้านนะครับในยุคนั้นนะพี่นะครับในยุคท่านนะครับ แล้วท่านเหมือนนะครับท่านไปเจออาจารย์ หลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเนาะสายในดงนะครับท่านก็เลยเกิดศรัทธานะครับแล้วท่านก็บวชนะพี่นะท่านเรียนแพทย์จบมานะครับนะ เป็นทายาทเศรษฐีพันล้านนะครับแล้วก็เรียนแพทย์ที่รู้สึกจะต่างประเทศนะอเมริกานะครับจบมานะครับแล้วก็ เหมือนก็ตามวัยรุ่นต่างประเทศนะครับเนาะท่านก็แบบ สุขสนทั่วไปนะครับเนาะแล้วท่านไป